สองตาพี่น้อง
โอ้ลุงตู่เฮ็ดแล้ว อืม เอาบ่วงหน่อยบ่แซ่บเพิ่นว่า โอ้ อืม เอาแล้วแล้วออกแล้วออกแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยไล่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  เรียบร้อย นี่ <laughs> ได้การมื้อนี้ได้การ โอ้ได้การเฮามื้อนี้สามคนนี่ จุดจวด นี่น้องงัวพี่น้องเอ้ย ไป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  โอ้หากระไดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ มาอันนี้เนาะกำลังล่างอยู่ ได้การเฮามื้อนี้ ทามาแต่เช้า ทามาแต่หกโมงอันนี้จนว่าเก้าโมงแล้วนี่นี่นี่อยู่นี่เลย โอ้ งามเนาะ หลายเติบเลย นี่ กำลังต้มอยู่รอท่ารอท่าพี่น้อง รอท่ามันสิสุกเนาะแล้วก็สิได้กินนี่ โอ้ยต้มน้องงัวมื้อนี้เด้ แซ่บ
ให้พื้นให้พื้นนี่
ฮะ เด้ต้มเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
Murah dah.
บ่ก็เมียคอย
ใส่เลือดผักเลือดเนาะ
อืมเปิดผักขาด
ผักขาด
อืม
ใส่ได้หลายบ่ผักขาด
หลายเติมเนาะ
แหน่ แซ่บมื้อนี้
จวนนำกันพี่น้อง
<laughs> กำลังล้างผักอยู่ อ้าโธ่สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
สิได้ปรุงแล้วบ่นี่ อ้า อ้าคงสิเนาะ
ตุ๊บ ตุ่ม
อ้าโธ่ โอ้ยน้องงัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บๆจวดๆเนี่ย ฮะไปปรุง
โอ้ดักดัก
สุกเรียบร้อย
น้ำมัน
อ้าโธ่ จำแจ่วมื้อนี้แซ่บๆมันเอา ฮ้อนเนาะ
ตังโน
น้ำลาย อืม แซ่บๆมื้อนี้ ได้กินน้องงัวแล้ว อืม เอ้ย ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ของแซ่บมันหายากเลยเนี่ยนี่เด้เนาะ
อืม
ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง ใส่เป็นโนเกลือใส่หลายหรอมันนัว ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยได้นี่
เจ้าเจ้า
ใส่ไผ่เลย
น้องควายกับน้องงัวไผแซ่บกว่ากัน
น้องเมียเลยเสียบ <laughs> มาได้การตอนนี้ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะก็สิได้กิน มาส้มภาพบรรยากาศอยู่หลังอยู่ หลังเฮือนหรือว่าหลังบ้านนี่แหละเนาะติดกับทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง นี่น้องงัวพี่น้องต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เอากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไกลหรือไกลภายในและต่างประเทศเนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้บาซี่กับทีมงานเนาะได้พาพี่พี่น้องกินน้องงัวพี่น้อง หลังจากเฮาถ้าเผาน้องงัวน้องงัวมื้อเช้าเนาะหาก็ได้กินมื้อนี้พี่น้องอันนี้ก็สิบโมงแล้วถ้าแต่เช้าพี่น้องนี่ ต้มน้องงัวสุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเสียบๆจวดๆกับทีมงานเฮามื้อนี้เนาะแล้วก็มีแจ่วนี่แจ่วส้มพี่น้อง แล้วก็มีผักเนาะนี่ ฝังหญ้านางเก็บอยู่ข้างบ้านข้างเฮือนนี่แหละพี่น้องเนาะมามาพี่น้อง มา
อืม
ชิมเบิ้งเลยแหละ ฮะ ลองสนุกเก่งนัวหรือบ่เนี่ย
จั่วๆ
ปาโถ อืมมามามา
มาจั่วๆนำกันพี่น้อง
กินกินกิน อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาช่วยนำกันกินนำกันเลย
มามามา กินน้องงัวมัน
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อนี่
อืม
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 สดร้อน
ฮ้อนเลยเว้ยหักกัดปงยาเนาะ
อืม
เด็กการของมันนี่ คันบ่ทานบ่ได้กินเฮาเนาะ
โอ้ ให้ดอกเจ้าเขาเอิ้นเจ้า
<laughs>
เขาเอิ้นเจ้านี่แล้วแหละผู้เดียวแหละ
อีผู้เดียวบ่
อืม
โอ้
โอ้ก็เจอคือกัน
ย
คันเห็น
บัดบัดบัดเห็นเนาะ
อืม
บ่เห็นแล้วไปเนาะ
อืม
เกือบบ่ได้พ่อเพิ่นมื้อเช้านี่ อืมบาซีก็ ออกไปชมวิวอยู่นอกเนาะก็เลยพอเพิ่นมาท่า อันนี้น้องงัว เผา เพราะว่างัวเกิดใหม่ๆมื้อเช้านี่เนาะ อืม แซ่บบ่
แซ่บๆ
ฝีมือสุดฝีมือ
ฝีมือพื้นพื้นบ้านดอกพี่น้อง
แม่น
บรบลืมกัน
อืม ครับด้วย โอ้ อืม อืม ฮ้อน
เอิ้นเฮ็ดเจียวบิว
สมแล้วเนาะ
เป็นแล้วดี
ดีบ่
นี่ อืม
อืม กินเลย
อืม
โอ้ย โอ้ยโดนๆเท่าเนื่องพี่น้อยได้กินนี่
มื้อนี้กินอีกมื้อนี้อยู่หน้าพี่น้อง
กินได้บ่
กินอีกอันนั้นน้องคุ้ยอันนั้นนั่น
น้อง น้องกล้วยอีก
เจ้าเจ้า
น้องกล้วยกับน้องน้องง่วนตัวได้เสียบกว่า
โอ้ยสู้น้องเมียบ่ได้
สู้น้องเมียบ่ได้ <laughs> โอ้คักคักคัก
บ่ได้
อ่ะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ อืม
ผัก อ่า เพียผ่านพี่น้อง กินกับ น้องงัว
อืม แซ่บ
เขาก็นำลำโหลดพี่น้อง
พอดีกินเนาะ
อืม
อีเลิศจกใส่เบิดเนาะเนาะไปแล้วเนาะ
ใส่เบิด
โอ้
อืม
ยังลายอยู่พี่น้อง ยังเครื่องหม้ออยู่ อ่า กินอะไร เจียวเฮาเนี่ยเจียวส้ม อืม
เออ
อยากเรียก <laughs> แซ่บหลาย อืม ห่อนบ่ โอ้
ยากยากก่อนเนี่ย
อ่า มาเด้อพี่น้อง ไปเห็นคลิปนี้เนาะ อ่า อย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของมันนี่ หากินน้องงัวอีกพี่น้อง
Iya ada.
โอ้ ตอนนี้ใหญ่เลย จำเจียวส้มนะ เลย
น่าจาก
ปอ
ลง
อืม
ไม่ตัวจากอะ
อืม
มันมันตอนปิว <laughs> เฮ้ยพ้อง Ừ, đây.
อืม
Ra gơ tợ ăn
มันห่อนนะป้องป้องอยู่ลุ่มที่เอา
mơ ai ai tụ thì hôm nay nó.
แค่ปั๊บเอาขึ้นมาเทิงหัน
Ừ,
จะมันตกอืมอืม
nghe tợ.
อืม
อืม
Mà nha cha nó bảo quyền nha.
ตัวนี้ตัดทิ้งเด้อตัวนี้เด้อจะเอาเด้อ
อืม
Mà nghe được.
กินแล้วนะบอกกิน
Ai cũng mau.
เอาเลยไหนอืมอืม
Làm nó vậy.
อืมอื ม
Cha hay long. Giúp con ai bảo.
อืม
Mình thấy không em bảo.
หัวเลย
แสบนะ
โอ้
Nặng bằng chân bảo.
แซ่บบ่
แสบโอเค
สุดยอดเนาะ
Con ít được rồi.
อืม
Mà nó
กินแล้วก็เดินทางไปอีกนี่พี่น้องเอ้ย
เอิ้นไปเรือ
ไปหากิน
cái mẹ tôi tôi xác cái
อีก ทางใหม่อีก
จำหัวจำห้องเนาะ
จะหอดติ
หากินตำหัวตำหองอีกบัดนี้
ติดแกะนะฮะ
มาไปใส่เบ็ดเนาะใส่ป้า
แม่น
ai chụp
ห้วยกระทาบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมีแห้งเนาะ
อืม
อืม
anh như ta vẫn được con nhỉ.
นี่ไปสดน้ำ ตัวไหนวะ
ทนแล้ว นั่นก็เลยไปแล้ว
หืม
เนาะ
อืม
มันนี่สิบ่ได้สิบโมงแล้วบ่
Dalam pulang ya.
กี่โมง
กินแล้วก็หอบแล้ว
อืมอืม
Thì mà bộ phong vang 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 lên lên cái pu cái pu mà gió teh cái na đâm mang ấy như phải luôn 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 là chạy teh ý cái
นั่นแหละ
ประยันมื้อนี้บ่จัก
gì bên bra nó bạc teh
อืม มุดมื้อนี้ล่ะ
bạc teh là dễ chán là nó kìa bà thầy kìa
มักตังแน่ๆ
con đấy
ออกมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกันเนาะ
มังมังบัก
เนาะ
อืม
ya chấm đấy chấm ra.
เอิญ
เอามาได้ละไปเพิ่นลอง
อืม สามคนกินบ่เบิดติ
อืม
Tôi là để mà em
อือ
เนาะ
เรือบ่จังหมดนี่
หลังผมกดอ่ะ
มาจากตัวเลย
Để mình mập đang này. Để một cái Ui, ui, bấm bấm bé dạ.
เจียวหอมครับ
Giờ là để tập ôn nè với mặt nè là luôn gì mà cũng có cái gì.
เป็นอย่างอยู่ก็ดีครับ
อืม
สมบ่
เด็ด
ตัวตอนทาง
โอ้สดเก่ง โอ้ยบรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยลมพัดว่อยๆว่อย
Thắc
เย็น อืม
เอาบวงบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอามือเนาะโอ
ต้องเอากระจ้อง้
ตาย
แซ่บ
โอ้ ลุงตู่เฮ็ดแล้วเฮ็ดไปแล้ว
เออ
เฮ็ด
สองตาดพี่น้อง
โอ้ลุงตู่เฮ็ดแล้ว
จวดจวด
อืม เอาบ่วงหน่อยบ่แซ่บเพิ่นว่า
สุดยอดเลย
บ่วงใหญ่นี่ แซ่บ
อืม อืม
อืม คมอำลำ
แต่เด็ก มาตัวเขาจับ วิ่งไปเฮอบ่
ดักไม่เฮ็ด
ว่าแล้วนะ
ร้อย
จะได้มันก็เบิดนะเนาะ
ลองลอง
โอ้
ตักจะเป็นตอน
อืมเบิ่งจริง
สดมันนะ ยังไรอยู่บ่
หายแล้วน่ะ
โอ้ สดเอาเนี่ย ได้เอาบ่วงใหญ่นี่
ทั้งน้ำทั้งตอนพี่น้องเอ้ยร้ายเลย ยังเครื่องหมอเลยพี่น้อง
กินบ่เบิดมันนะ เอา
อืม
เอาอีกแล้ว เซ็ต เฮ็ดอีกแล้ว
ยืดยืดอ่ะ
โอ้ คือแซ่บคักเลย
อ๋อ
โอ้
ยอดสุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
นัว โอ้ยสู้ลุงตู้บ่ได้เลยยอมยอมเลยบ่ซียอมเลย ตาย
เอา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 
เพิ่นว่าเอาบ่วงน้อยนี่กินบ่แซ่บเด้อ เอาบ่วงใหญ่นี่กินแซ่บ อืม ทั้งแซ่บทั้งอิ่ม <laughs> มันนัวดีเนาะ อ๋อ
คาดว่ามุกวาวกับคนชื่อเสียแบบเยอะเลยเตอร์
อืม
แต่คนตัวเราหนัก
มุกวาวบาราบริเจเลย มุกวาวบารา เนี่ยก็มุกวาวมาบัง
ว้าวแตกก็แตกเนาะ เจียวกับเพชรอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเจียวนี่บ่ยั่งเลยเบิดเลย ยังมึงเบี้ยวเลย โอ้เก่งเก่ง ลุงตู้เพิ่นเฮ็ดเลย เอาอันนี้เอา รส โอ้จะได้
อ่า
อร่อย อืม
อันอยู่ไม่
อร่อยถึงใจ สดไปมันก็ส้ม อืม กินหน่อยเดียวมันก็ขม อืมอันนี้เลย ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
ตรง
อืม ของแซ่บ
โอ้น้ำได้เลย
รสน้ำมันนะ อืม เอ้ย
ที่สุด ตามทางเดิน
โอ้ยตอนเกรงใจเอ้ย
ตามทางเดินไปเที่ยว
จากหลายซ้ำตอนเนาะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปตามเดิน
โอ้ย
เบอ
อิ่ม
เบอนี่
สุดยอดสุดยอดพี่น้อย
Nó vậy à? Tay anh hãy
เลย
Ai mà tay lại
บ้านตายเดินไปมีโต๊ะ
นั่นจะด่า
เอาเลยยังลายอยู่
โต๊ะเดินไป
เออ
บังก่อน
อืม
เดิน
สดเอาแล้ว
เบอเบอเดมังตาย
อืม
เดินไปเดิน
เลย
Anh ơn
อืมโอ้ย
เรา
โอ้ย
Che
อืม
che.
เนาะ
โอ้ย
อืมไป
เห็นคลิปโตบ่เรื่องคลิปโตแล้ว
นั่นนะ อืม
ได้แล้วก็มี
กินสามบ่เลือกกินเสือบ่อิ่ม
อืม เอาไปไปไปพา
Yak opak kedah melemat kuah nak
อืม
Tapi kedah remong Pamonya
อิ่มแล้วบ่
เต็มเลยแหละพี่น้อง
บ่มาบ่มาเป็นที่เดียวกัน
อ่า
Dulu kam lah kalau kan kek atau perlu baru ikut
นี่เดียว
จังนาทีแล้ว
semua tak
เย็นยาว
อ่า
มาบ่
ล่างมา
มานาทีเนาะ
Kalau
บ่หลายเนาะ
kek kan nenek lagi ini semua.
ปะมันเป็นหนุ่มเจอปะกัน
Tapi lu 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 kuat dah dah.
อืม
Pak tengok bang lah dulu lah ta
แม่เยอะเลยแม่
lu dah no.
เอาขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามารับ
Banyak sikit roh ita.
ชม อ่าสำหรับการกินการอยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะก็มื้อนี้เนาะก็คือเฮากินนี่ก็คือต้ม
Jaya pong.
เกี่ยวมือตู้แต่มือตู้
น้องงัวพี่น้อง เนาะหลังจากเฮากินอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
บ่ตักสปิดอะดิ
แล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะที่เข้ามารับชมก็
Dah batas sikit.
เดี๋ยวจะเปียกตักสปิดเลย
สนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาชิกะขอกล่าวว่าสบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง